หลายคนขอมาเยอะมากว่าอยากให้นุดาวไปสัมภาษณ์คนไทยจริง ๆ ว่าคนไทยเขารู้สึกยังไงบ้าง หลังจากที่มีคนบอกว่า เนี่ย คนไทยอ่ะชอบอิจฉาคนลาวนะ จะมาถามว่าคุณอิจฉาเราจริงหรือเปล่านะทุกคนสวัสดีค่ะพี่กวาวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะมาถามพี่กวาวว่าพี่กวาวคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคนลาวบางคนที่บอกว่าคนไทยอิจฉาคนลาว พี่มีทัศนคติยังไงกับเขากับคนเหล่านี้ พี่อยากจะบอกอะไรกับเขาเมื่อมีคนบอกว่าคนไทยอิจฉาคนลาว
มันไม่ได้อิจฉานะ มันจะเป็นอาจจะเป็นแบบแล้วแต่บุคคล
อืม
บางคนความอิจฉาก็
อืม
มันมีอยู่แล้วแหละ
อืม
มันมีอยู่ทุกคนแหละ
อืม
แต่บางคนคือแบบ มันอาจจะเยอะหน่อย
แต่ส่ วนใหญ่เขาไม่ได้คิด
ใช่ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่เขาไม่ได้คิด
ส่วนใหญ่
เออ ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาไม่ได้คิดกัน
เขาไม่คิด
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้มีเวลา เขาไม่ได้มีเวลามานั่งอิจฉา
ใช่
กันถึงขนาดนั้นนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ
อาจจะมีกลุ่มเล็กๆกลุ่มเล็กๆที่แบบจะมีแบบอคตินิดหน่อย
เออ ใช่ใช่กลุ่มที่มีอคติก็ทำเองก็มีอคติเหมือนเดิมแล้วพี่กวางเนาะ
ใช่
แล้วพี่
สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับ สบายดีพี่น้อง ฝั่งปลายคู่ผู้สุคนนะครับ พี่น้อง FC ฝั่งสปป.ลาวแล้วก็พี่น้องคนไทยเฮานะครับ ต้องขออนุญาตนะครับ พี่น้องคลิปนี้ พอดีเห็น คลิปเด้งขึ้นมานะครับ เป็นคลิปของน้องนุชดาวสาวเมืองคงนะครับ ซึ่งเพิ่นเป็น น้องสาวสปป.ลาวนะครับ แต่ว่ามาใช้ชีวิตอยู่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดคลิป มีผู้ติดตามมากมายนะครับ พี่น้อง ก็เลยขอโอกาส นำคลิปเพิ่น มาใส่นิดนึงนะครับ ต้องขออนุญาตน้องนุชดาวนะครับ เพราะว่าเห็นขึ้นหัวข้อนะครับว่า เพิ่นสัมภาษณ์คนไทยนะครับแล้วคนไทยมีความคิดเห็นว่าจังไดนะครับ ที่บอกว่าคนไทยอิจฉาคนลาวนะครับ มีคนลาวบางคนบางจำพวกที่เว้าคำพวกนี้ออกมา พี่น้องครับ เดี๋ยวสิอยากสิบอกนะครับ เกี่ยวกับในฐานะเฮาเองก็เป็นคนไทยเนาะพี่น้อง พี่น้อง เคยอิจฉาบ่ครับ เคยอิจฉาคนลาวบ่แต่คำว่าอิจฉาเนี่ยก็แม่นอยู่น้องสาวผู้ที่เพิ่นเอามาสัมภาษณ์คือคนไทยเนี่ยเพิ่นก็บอกว่ามันมีอยู่สู่ผู้สู่คนนะครับ มีอยู่ทุกตัวตนนะครับ ที่คำว่าอิจฉาเนาะแต่ว่า อิจฉาแล้วได้หยังเกิดประโยชน์หยังนะครับ นั่นล่ะคือว่าเป็นคำตอบแล้วก็คำถามแม่นบ่พี่น้องนะครับ เพราะว่าบางเทื่อเฮาอิจฉาก็อาจสิมีจิตใจเข้ามานิดนึงอ๋อ คือ เห็นผู้นั้นได้ดีนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวให้ความหมายคำว่าอิจฉาก่อนเนาะพี่น้องเนาะคำว่าอิจฉาก็คือ เห็นคนอื่นได้ดีกว่านะครับก็เลยเกิดแบบว่าบางเทื่อกับเจ้าของน้อยน้อยเนื้อต่ำใจนั่นแหละครับความหมายคำว่าอิจฉาคือเป็นหยังคือบ่ได้ดีเท่าเพิ่นจังซี่นะครับนั่นแหละคือความว่าอิจฉาเนาะ แล้วน้องสาวเพิ่นก็เว้าไปถึงคำว่า บางคนก็อาจสิมีอคติกับคำว่าอิจฉาคนละอย่างเด้อน้องเด้อนะครับความหมายภาษาไทยอิจฉาก็คือการที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่านั่นแหละครับคือบ่อยากให้คนอื่นได้ดีกว่านั่นคือคำว่าอิจฉาแต่คำว่าอคตินะครับคือความบ่เป็นธรรมนะครับ คือ บอกง่ายว่า ลำเอียงนั่นล่ะพี่น้องนี่คืออคตินะครับครับซึ่งคนละอย่างกับคำว่าอิจฉานะครับพี่น้อง นั่นแหละครับ แอดก็เลยสิมาเว้าเรื่องว่าอิจฉาบ่นะครับ ความคิดของแอดนะครับเคยอิจฉาคนลาวพี่น้องอันนี้เว้าจากใจนะครับเคยอิจฉาคนลาว ตอนใดติครับ ตอนที่เห็น คนลาวนะครับ อยู่ในชนบท บ่มีไฟฟ้าใช้ หา ปูหาปลา นะครับในน้ำมีปลาในนามีข้าว บางหม่องนะครับธรรมชาติสวยงาม บ่มีรถแล่นทางเข้าหมู่บ้านก็เป็นทางแคบๆจังซี่นะพี่น้อง มี รถไถนาก็ยังบ่ทันมีบางเที่ยก็ยังใช้วัวใช้ควายไถจังซี่พี่น้อง ปุ๋ยก็บ่ได้หว่านนะครับ อันนั้น นี่แหละคำที่แอดบอกว่าอิจฉานะครับอิจฉาหม่องใดติ อิจฉาคือว่า สิ่งนี้ ในประเทศไทยเฮา มันหาบ่ได้แล้วพี่น้องนะครับแต่ว่าลาว ก่อนนั้นนะครับเมื่อ คือบอกไงว่าอยู่บ่จักปีที่ผ่านมานี่นะครับยังเห็นนะครับ เพิ่นถ่ายชีวิตของคนลาวนะครับว่า วิวทิวทัศน์หม่องหันหม่องนี้ดีเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไร่นาก็ยังพากันไปลงแขกดำไร่ดำนาอยู่นะครับไปใส่เบ็ดไปหว่านแห ไป หาขึ้นภูขึ้นป่าก็ได้ของป่าของหยังมากินหาหน่อไม้หาเห็ดกินได้สบายสบายพี่น้องนี่แหละครับคือ คิดอิจฉาคนลาวอยู่ว่า ยังเป็น สิ่งที่สัมผัสได้กับธรรมชาติมีอากาศหายใจที่บริสุทธิ์นั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับพี่น้อง ลาว ก็ เริ่มสิบ่มีอีหยังที่สิให้อิจฉาแล้วพี่น้องนะครับ แอดบอกตรงๆครับอิจฉาอีหลีนะครับเพราะว่า สิ่งเนี่ยถ้าย้อนกลับไปบ้านเฮาตอนนี้คือหาบ่ได้แล้วนะครับย้อนกลับไปพู้นละ 40-50 ปีนะครับสมัยแต่ก่อนแอดเป็นเด็กน้อยนะครับก็ได้ไปใส่เบ็ดใส่ก้าง จากโรงเรียนมาก็ได้ไปซอยพ่อแม่ถอนกล้าดำไร่ดำนาไปเอางัวเอาควายเข้าบ้านนั่นล่ะพี่น้องคือความสุขตอนนั้นอีหลี สมัย50กว่าปีก่อนสมัย50ปี40-50ปีคนเกิดรุ่นมื้อนี้ น่าสิได้ใช้ชีวิตแบบนั้น ถนนหนทางก็เป็นลูกรังนะครับ น้ำนำท้องไฮ่ท้องนาก็สามารถที่สิกินได้พี่น้องครับ เป็นน้ำฮอยควาย เป็นนั่นอยู่ ขุดน้ำนำไฮ่นำนากินได้แต่สมัยก่อนพี่น้อง ใช้ใบตองนะครับ กอบน้ำขึ้นมากิน นั่นแหละครับ ก็เลยคิดอิจฉาเพิ่นหม่องหั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้บ้านเมืองเฮาเฮ็ดบ่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เว้าตรงๆ พี่น้อง เซาอิจฉาคนลาวแล้วนะครับ ลาวที่เคยเป็นบ้านเมืองที่สงบนะครับ เป็นบ้านเมืองที่ในความคิดของเฮาเนาะพี่น้อง ก็คือว่าลาวนี่เป็นบ้านที่สงบ บ่มีรถลามากมายตั้งแต่สมัยก่อนเนาะครับเนาะ เฮาคิดไปจั่งซั้นนะครับ เมื่อบ่จักปีที่ผ่านมานี่ครับ ก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังธรรมชาติยังมีอยู่นะครับ อากาศที่เฮาสิสูดอากาศเข้าไปในปอดเฮานี่ยังบริสุทธิ์อยู่จั่งซี้นะพี่น้อง ก็เคยมีความคิดแบบนั้น แต่ว่าตอนนี้นะครับ พี่น้องคิดว่าจั่งใดครับ เหลือหยังแน่ครับ ลาวตอนนี้ กะสิมีครับ บางหม่องบางที่ แต่ว่ายังเป็นส่วนน้อยแค่นั้นล่ะ แอดว่าเนาะพี่น้องครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ไฟฟ้าเข้าถึง แม่นบ่ครับ ไฟฟ้าเข้าถึง เหล้าเบียร์กะมีขาย งานรื่นเริงก็มีหลายนะครับ แล้วสิ่งเสพติดสารพัดต่างๆ อาชญากรรมในลาวก็บ่แม่นน้อยซุมื้อนี้ครับ ฉกชิงวิ่งราว ลักเล็กขโมยน้อย ทำลายร่างกายอิหยัง ลาวตอนนี้ก็บ่แพ้ประเทศอื่นคือกันนะครับ ทั้งๆ ที่ประชากรก็บ่หลายพี่น้อง ย้อนหยัง ย้อนความแร้นแค้น ความลำบาก แม่นบ่ครับ นั่นแหละครับ ก็เลยอยากสิเว้าให้คนลาวนะครับ ได้รับรู้นะครับ จริงๆ เคยอิจฉาครับ เคยอิจฉา แต่บ่แม่นอิจฉาว่าลาวสิได้ดีกว่าพี่น้อง เรื่องรถไฟฟ้า เรื่องหยัง ลาวมีตอนนี้ แต่ก็บ่ได้อิจฉาลาวเลยครับ เพราะรถไฟฟ้าก็บ่แม่นของลาว แม่นบ่พี่น้อง ลาวบ่ได้สร้างพี่น้องนะครับ เว้าง่ายๆ ซะไป ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนกลับตาลปัตรแล้วนะครับ คนที่อยู่ภายในประเทศ พี่น้องคิดว่าอพยพบ่ครับตอนนี้นะครับ มีหลายผู้หลายคนที่พยายามอยากออกจากลาวแล้ว เพราะว่าหมู่เฮาก็พอสิเดาได้อยู่นะครับ ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น เดี๋ยวแอดได้ข้อมูลที่แน่นอน เดี๋ยวสิมาเล่าให้สู่พี่น้องฟังนะครับ ให้บอกพี่น้องชาวลาวเลยนะครับ ชั่วโมงนี้คนไทยบ่มีอิจฉาคนลาวอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจรัฐพาเที่ยวชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ